ครับ มื้อนี้พ่อใหญ่ซีฝรั่งเศส สิพาพี่น้องมาเบิ่ง หม่องท่องเที่ยวเนาะครับเนาะ ว่า หม่องที่สำคัญของฝรั่งเศสครับเนี่ยผมซื้ออย่างผมก็บ่สามารถบอกได้หรอกครับว่า แต่ว่าซื้ออย่าง <laughs> นี่ครับ จะเบิ่งวิวครับนะ หน้าฮ้อนครับพี่น้องเอ้ยฝรั่งมานอนอาบแดดอยู่สนามหญ้านะครับ เป็น park ไงเนี่ย ใกล้ๆหม่องข้างเห็นงานพวกผมนี่แหละนี่ นี่ครับ นี่ park นี่ park ไงครับเนี่ย ไม่ได้บันทึกอยู่นะ งามไม่ดีเลยครับเนี่ย ครับ อันนี้ครับจุดแรกที่ นัก ท่องเที่ยวที่มาหลายที่สุดนะครับเลยอยู่จุดนี้แหละครับนี่นึงนี่มาเพราะว่ามันเป็น park ใหญ่หลาย นี่ นี่ ผมจะพาพี่น้อง พาเบิ่งว่า สถานที่เขาเจ้างามไม่ดีนะครับ ของฝรั่งเศส ปรับหน้ากล้องท่านเลย นี่ครับ นี่ครับทางที่ไปผมไปร้านอาหารผมที่ไปเฮ็ดอยู่ย่างไปนี่ประมาณสิบนาทีนะครับนี่ ร้านอาหารไทย ครับพาพี่น้องไปเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ คอยติดตามแล้วพี่น้องเด้อทางไกลทางไกลครับ ทางอยู่ ในประเทศหรือต่างประเทศครับเด้อ เปิดติดตามพระเยซีนะครับ ช่องน้อยๆเพิ่งเกิดขึ้น เพิ่งตั้งขึ้นได้อาทิตย์ <laughs> ครับ หลังจาก มื้อนี้จะพาพี่น้องทัวร์ สถานที่ท่องเที่ยวฝรั่งเศส <laughs> เนี่ยพี่น้องเห็นเบิดหม่องใดอ่ะ คอยติดตามนะครับเด้อ เดี๋ยว ครับนี่คือสถานที่ แอร์ฟองไงของ ฝรั่งเศสที่มาเขาลงเครื่องบินเขาจะนั่งรถบัสมาลงอยู่นี่ครับนี่สถานที่นี่ นี่ นี่ครับ park นี่ park ไงดีมื้อนี้อากาศดีครับนี่ สี่องศา ถือว่าโอเคอยู่ครับถือว่าหนาวบ่แห้งปานใด นี่ครับ นี่ครับ จุดนี้ก็นี่นักท่องเที่ยวมาคักอีหลีแล้วครับนี่ ครับ พาพี่น้อง ย่างเบิ่งให้ทั่วสถานที่ท่องเที่ยวของปารีสเลยมื้อนี้ <laughs> นี่ครับ นี่ครับว่าพี่น้องว่า รูปเป็นอย่างครับ รูปม้าบินครับของสัญลักษณ์ของฝรั่งเศสครับนี่ สะพานที่ มีชื่อเสียงโด่งดังของฝรั่งเศสครับเนาะ นี่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆครับ ว่า ฝรั่งเศสเป็น งามอีหลีเลยครับเด้อ ครับ ล้อขับไฟแดงไปฟังเลย นะครับ นี่หน้าแรงครับเอ้ยหน้าฮ้อนหน้าอย่างน่ะ นักท่องเที่ยวมาโอ้ยไหลเลยครับอยู่เนี่ยคนหลายหลาย นี่ นี่ครับ กำลังยามข้าม ถนนอยู่ แล้วเดี๋ยวนี้ช่วงนี้มันไม่มีนักท่องเที่ยวหรอกครับมันหนาว ไม่มีผู้ใดมาหรอก <laughs> นี่มาเพื่อยีซี อยากให้พี่น้องเห็นว่า นี่ครับ นี่ พวกฝรั่งเขาเจ้ามา แล่นออกกำลังกายอยู่นี่แหล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่เป็นเรือนักท่องเที่ยวหรือเรือร้านอาหารอยู่กลางน้ำริมน้ำ นี่ครับ นัก ฝรั่งออกกำลังกาย ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ครับ ที่เห็นไงให้พี่น้องแงนเบิ่งกัน ที่ต้อง นะครับ มาเบิ่งกันเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับมือนี่ พาพี่น้องไปเบิ่งเบิดมือเลยมือนี่ นะครับงามงาม ที่ท่องเที่ยว กันหน้าฮ้อนแล้วโอ้ยพี่น้องเลย มือสาวฝรั่งนู่น พระเจ้ามาถ่ายรูปใส่ หุ่นปั้นนี่หน้าฮ้อน ครับ ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งตัว ของฝรั่งครับมัน งามอีหลีเลยครับบ้านเพิ่น อันนี้ สะพาน วงเล็กสองครับซื้อเขา แต่ดัง สะพานนี่ครับ แต่ผมกำลังย่างอยู่บนสะพาน นะครับ อันใดดีบ่ดีกับพี่น้องเอ่อ ตีเตียนมาเลยนะครับเด้อนี่ ว่าอยากเบิ่งหมองใดเดี๋ยวผมจะพาไป ช่วงนี้ยังไม่ได้เฮ็ดงานนะครับร้านอาหารเขายังไม่เปิด นี่ครับ นี่ครับนี่น้ำ แม่น้ำแสนครับนี่ หัวใจเส้นเลือดของของฝรั่งเศสเลยครับเนี่ยนัก มันจะอ้อมปารีสเลยนะครับเนี่ยนะ นี่เดี๋ยวนี้ฝนตกน้ำขึ้นเต็มเลยครับเนี่ยมึงดูนะ งามงาม ขึ้นหรอ ใช่พี่น้องเบิ่ง น้ำสายหลักในเมืองฝรั่งเศสครับเนี่ย หน้าฮ้อนที่มีนักท่องเที่ยวมานั่งเรือนะครับเนี่ย เดี๋ยวที่จอดริมๆมาฟังนะ เดี๋ยวนี้ มันราคาประมาณสิบห้ายูโรมั้งครับเดี๋ยวนี้ เขารอบนั่งรอบปารีสเนี่ยนั่งอ้อม ท่องเที่ยวไปแต่ว่าช่วงนี้เขาบ่แล่นเพราะว่าน้ำขึ้นหลายคน ขึ้นเต็มเลยน้ำ ฝรั่ง นี่ครับ วิวบรรยากาศ โดยรอบ คุณพี่น้องเห็นบ่พุ่น หอยเฟิ่นอยู่ปลายมือผมนะคุณ เดี๋ยวมันจะพาพี่น้องไปเบิ่งใน อี พี สองนี่ ไปเบิ่งใกล้ๆกันว่ามันเป็นยังไง นี่ครับ ช่วงนี้มันมีคนมาเที่ยวครับมันหนาว <laughs> มีพยีซีเลยแหละหนาว แต่อยากให้พี่น้องเบิ่ง ก็เลยพาพี่น้องย่างไป นี่ ตรงนี้ ที่เป็นธงปลิวแว่ๆแว่ๆอยู่นะครับ เป็นที่ ท่องเที่ยวอย่างหนึ่งที่เข้าไปในหันแต่ผมก็มาอยู่นี่ผมก็ไม่เคยเข้าเที่ยวดอก <laughs> นี่ครับงามบ่ครับ ตัวนี้รูปม้าบินนู่น ครับ โอ้ใหญ่พี่น้องเบื้องน้ำ น้ำขึ้นแห้ง ช่วงอ่า ช่วงผมมาเฮ็ดงานอยู่ข้างๆนี่แหละครับในร้านอยู่ข้างๆนี่แหละ น้ำขึ้นไปฮอดพุ่นครับ นะเบื้องปลายมือผมบอกครับพุ่น ขึ้นมาฮอดคนยืนอยู่พี่น้องเห็นอยู่เนาะพุ่นมันจะขึ้นมาฮอดพุ่นแล้วครับน้ำอ่ะช่วงฝนเล็งๆน่ะ น้ำ แถวนี้เหลียขึ้นจอดเต็มเลยแหละครับนะ นี่ นี่ครับ เป็นบรรยากาศ หนาวหนาว โอ้ลมหนาวให้พี่น้องเบิ่ง คุณ ฝรั่งเล่นแถวแถวอาจจะย้อนแสงหน่อยนึงนะครับเด้อเพราะว่า อากาศก็แดดแน่บดแน่ไปยังไงว่วงมือเนี่ย อืม ผมจะพาพี่น้อง นะ ครับ โดยประมาณนี้นะครับเนาะของท่องเที่ยวที่แรกนี่ โอ้ โอ้สายน้ำที่ยาวไปพุ่นครับเบิ่งน้ำมือผมไปพูดอ้อมปารีสไปเลยครับ หน้าห้อนเขาจะมาเที่ยวกัน พวกกลุ่มทัวร์กลุ่มอย่างลงกันโอ้ยช่วงพักเบรก บ่ายสามผมออกมานั่งเล่นอยู่สนามหญ้านี่แหล้วครับเนี่ย นี่สนามหญ้าที่ผมทายผ่านมาแล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ฝรั่งนอนเต็มอยู่เนี่ย งามหลายคน วิวของ ฝรั่งเศสคน ถ้ามันแดดดีมันจะงามอยู่ครับนี่มันเป็นแดดแน่ครึ้มแน่ พอเมื่อวานนี่เมื่อก่อนนี่หิมะตกฝนตกเพิ่งบ่ตกมื้อเนี่ยครับ ถือโอกาส ออกลงบ้านมาเลยครับนั่งรถเมโทรใต้ดินลุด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 มา หาหมผลิตภัณฑ์ให้มาให้ ใครทำให้พี่น้องเบิ่ง อืม นะครับ โอ้ยน้ำหลายหลายพุ่น ครับ งามอยู่เด้อนะครับเนาะ โดย ประมาณนี้แหละครับเนาะไอ้ที่ว่าสถานที่ที่แรกที่นักท่องเที่ยวเขามาหลาย มันที่มีม้าบินอยู่ หนึ่งหลัก สองหลักที่ว่า ข้ามสะพานเอ่อ ซื้อสะพานเออปงอิเล็กซองครับเออนี่ นี่ครับ สี่หลักหนึ่งสามหลักนี่ สี่หลักนี่นี่ครับ โดยประมาณนี้ สะพานนี่ดังครับในฝรั่งเศสครับ เดี๋ยวผมจะพาไปพุ่น หอไอเฟิลเพราะยกมือผมบ่เห็นบ่พุ่น มือผมชี้ไปพุ่น ย่างจากนี่ไปประมาณสามสิบนาทีมั้ง เดี๋ยวจะพาไปพี่น้องไปเบิ่ง ครับ คลิปนี้ผมจะปิดคลิปด้วยภาพงามๆนะครับเนี่ย ม้าบินสีทองเลยนะครับเด้อ ถ้ามาคลิปนี้ ขอพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเพื่อยี่ซี่ฝรั่งเศสเลยเด้อครับเด้อเดี๋ยวจะมี อี พี ต่อไปเดี๋ยวไปถ่ายเบื้องไหม